เออ
นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่หนิง ค่ะ ทางนี้ก็ได้ไหม โอ้โห
ครับผมไม่อยากไปนั่งอะไรอยู่แล้ว
โอ้โหประมาณนี้นะ บรรยากาศนะทานข้าวเที่ยงกันนะคะ คุณตาจะนั่งนั่ง พี่พี่ชายนะมาแล้ว แล้วก็มีพี่หนิงด้วยนะคะเนาะ โอ้โหสองหนุ่ม สองหนุ่มสามมุมโอเค
พักก่อนใช่ไหมคะ
โอ้ยต้มยำปลาคังนะคะโอ้ยแซ่บๆโอ้ยมาแล้วอะไรเนาะอ๋อไข่เจียวหมู
ต้มยำปลาคังนะครับ แล้วก็นั่นไข่ไข่เจียวหมูสับนะครับ
ไข่เจียวหมูสับ
สับ
เราวันนี้เรากิน
นะไข่เจียวหมูสับเนี่ยอาหารนะ
เรากินง่าย ๆนะครับ
โอเคกินง่ายๆนะคะเนาะ
ไข่เจียวหมูสับนะ
อันนี้
ปลาคังไข่เจียว
อิ่มแล้วครับ
ค่ะ
ข้าวสองข้าวสองช้อน
ค่ะ
ลงมานะ เดี๋ยวค่อยส่งไปในไลน์กลุ่ม
นี่น้องนุนะคะ แล้วก็มีลุงพันธุ์นะพี่เอ็มนะ
อ๋อได้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้เข้า
โอ้ข้างหลังนะ
เห็นด้วยเห็นด้วยมากินข้าวกัน
เชิญเชิญครับเชิญเชิญเลยครับเชิญเลยครับตามสบาย
ฮะ นะคะท่าอากาศยานสกลนครนะคะ ถึงแล้วเด้อ มาส่ง ทีมนะคณะทีมท่านทนายนะคะ นี่นะเนี่ยลุงกำลังขับรถไปจอดนะคะที่จอดรถเนาะ
เอากลับไปได้
เดี๋ยวว่าจะถามอยู่ว่าที่
กระเป๋าข่อยยังอยู่บนรถ
นี่
เราก็ต้องกลับไป
ว่าจะถามอยู่ค่ะว่าที่อะไรร้านขายไอ้เครื่องโทรศัพท์อะที่ว่าขาตั้งกล้องสองอันอะ
เพื่อเป็นสันดีวะ
มันอยู่มันอยู่ที่เตางอยใช่ไหม ใช่ไหมคะ
ขาตั้งกล้องแบบไหน
ที่มันมีสองอันอะที่มันที่มันลายเออใช่
อ๋อที่เป็น อันนั้นมัน
ใช่ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันถ้าสั่งในออนไลน์นะ
อ๋อนี่นะโอ้เสียดายมากเลยช็อตเด็ดเมื่อกี้นะ ถือไว้นะสรุปไม่ได้กดอัดวิดีโอนะคะ
นี่แหละรีบ รีบเกิน
รีบเกินนะโอ้อุตส่าห์ดีใจจะได้ช็อตเด็ดนะโอ้โหที่ไหนได้ ลืมนะลืม ลืมกดอัดวิดีโอ
อย่าพลาดผมนะครับเพราะว่าผมถือกล้องให้ ของป้าแตนด้วยนะครับไม่ได้ช่วยทนาย เราถือกล้องให้ กล้อง
อ๋อ โอ้
ใครส่งมาให้ลุงนะฮะ
ไงครอบครัวมิยูกิส่งมาต้องต้องถ่ายต้องถ่ายรถแบบนี้ไป
นี่
ถุงเท้า
นี่ครับตาจะตาจะไปออสเตรเลียแล้วเนี่ย
ไปวันไหนครับ
ไปไปไหนนะตาไปไหน นอร์เวย์นอร์เวย์
โอ้ยินดีครับ
นอร์เวย์
จองตั๋วบินบินอยู่เรื่องเครื่องบินจะขึ้นเหรอจะหมื่นเหรอ
โอ้โห
มาวัน
สิบห้าวัน
บินสิบห้าวันเลยเหรอ
ไม่
แกแค่พูด
เดี๋ยวนี้ก็เพิ่ม
อ๋อ
หยอกกัน
แล้วครับเพราะความเร็วเครื่องบินน้ำมันแพงก็เลยค่อยๆบินไป
น่าจะครึ่งเดือนเนาะน่าจะเป็นเดือน
ครับประมาณ ประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง ตาสะดุ้งตาสะดุ้ง
ของเขา
นี่ ขึ้นเครื่องไปด้วยตา
น้ำน้ำมันแพงแต่เครื่องบินน่ะราคาถูกลงซื้อส่วนตัวเลยครับ
นี่ ซื้อส่วนตัวเลย
ซื้อ
จะเอาขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้
ซื้อส่วนตัวที่เครื่องเล็กๆดู
วงเล็บโดนนะครับโดนโดน
เอาโดน
กี่โดน
ครับ
ที่หล่อตลอด
นี่คือบรรยากาศนะคะเนาะ
เดี๋ยวนี้ลืมแล้ว
ลืมแล้ว
จับด้ามจอบด้ามเสียบไม่เป็นแล้ว
อันนี้
จับจับใส่ใส่แต่ทอง
เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็จับแต่นี่ครับเดี๋ยวนี้ก็จับแต่ขากล้องครับ
อืม
อ๋อนี่เขาจะบินไวๆนะ
พี่เนย อ๋อใช่
ประมาณนี้แหละครับ ต้นเดือนหน้า ต้นเดือนหน้าไม่ใช่เดือนนี้เหรอโอ้โหดีใจนึกว่าไปเดือนนี้
อะไรนะลุง
นี่เดือนเดือนโอ้ดีใจมากนึกว่าจะไปเดือนนี้
คนนี้คนนี้ไป
ไปไหนครับ
บินเครื่องเดือนนี้นะปลายปลายเดือน
ครับน่าจะต้นเดือนเดี๋ยวรอมาเชียร์ลุงอีกสักรอบหนึ่ง
ครับ
หนึ่งสองฮะ
หนึ่งสองสามไป
หนึ่งสองสาม เนี่ย
สาธุ
มี ไฟบินไม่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 มีก็ลงที่นครพนม
เออค่ะ
ขามาก็ให้ตาขับมอเตอร์ไซค์มาส่งเนาะ
โอเค เดี๋ยวจะแว้นมากับคนตา
แว้น สองคน
อ่า
มาลานนะฮะ นี่มาแล้ว
ถ่ายพี่นิ้งก่อน
ที่หลังบ้านมาเขาแยกหนีกันหมดเลย
ทำไมทำ
มาปุ๊บวงแตกเลย
ที่หลังบ้านเดินมา
พี่นิ้งมาปุ๊บวงแตกเลย
ไม่ทุกคนเขาพอแล้ว
พี่นิ้งขยับเข้ามาหน่อยเมื่อกี้มันเกินเฟรม
ลุงครับวันนี้ลุงลุงพันจะขึ้นเครื่องไปลงที่ไหนครับ
คนแล้วโคกน้องนาจะประดง
โอ้โหขึ้นของ อันนี้ที่ไหนนะฮะ
นี่ฮะอ่า
ครับ
วิดีโออีกแล้ว
ปลอดภัย ครับ อ่ะก็
ทุกกันนะครับที่มาส่งนะครับ
เดี๋ยว ก็เดี๋ยวในนามของ สำนักกฎหมายสบายรังสีนะครับทำภารกิจอยู่สามวันก็คือขึ้นศาลสามวันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็คือวันที่เก้าวันที่สิบวันที่สิบเอ็ดวันนี้ก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพนะ ขึ้นเครื่องสนามบินสกลนครเข้ากรุงเทพวันนี้ครับ ก็ขอขอบคุณนะทาง เอฟ ซี นะทาง เอฟ ซี แล้วก็ทางลุงพลป้าแตนที่ดูแล อย่างดีนะในการ มาขึ้นศาลนะฮะ ในการอยู่นะในการพักโรงแรมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ถือว่าสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีตรงนี้นะครับ ก็จะเดินทางไปวันนี้เที่ยวช่วงบ่าย นะบ่ายสองยี่สิบนาที ก็ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะครั้งหนึ่งนะรวมทั้งดอกไม้
ช่อดอกไม้ที่ทางบ้าน
ขอบคุณเอฟซี ทุกท่าน นะ ที่อยู่ในประเทศไทยอยู่ต่างประเทศและก็ทั่วโลกนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ ในเรื่องลุงพลป้าแตนครับครับ
อ่าขอบคุณ
ครับ
เอาเดี๋ยว
ค่ะ
เป็นการ
อันเนี้ย มีอะไรคุย
ก็ สำหรับลุงพลเองก็อยากจะให้ นะครับให้กระบวนการยุติธรรมนะครับเดินเดินหน้าต่อไปนะครับแล้วก็ อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับคอยให้กำลังใจนะครับ ทีมงานทนายแล้วก็ ลุงพลป้าแตนนะครับที่ยังต้องต่อสู้ต่อไปจนกว่าเรื่องราวต่างๆจะ จริงนะครับก็ขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
นี่นะบรรยากาศเนาะ
นั่งเทเขา
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
มันไม่เกินคอมพิวเตอร์คือเลยได้เลย
เอาของเราไปถึงนะเราค่อยลง
อ่ะโอเคแยกกันเนาะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ไปเดินทางปลอดภัยนะทุกคน
ขอบคุณค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะเดินทางโดยสวัสดิภาพ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
รอรับลำไยด้วยนะคะ
จ้าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ